โอ้ งัวน้อยผู้ใดยืนอยู่กลางทางนี่เนาะ บัดนี้เนาะ เอาเนาะ เนาะ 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 งัวน้อยย่างมาแล้วพี่น้อง มาแล้ว งัวน้อยมาแล้ว แล่นข้ามทางเลย อุ้ย มีรูปหัวใจพร้อม งัวน้อยมีรูปหัวใจอยู่หน้าผาก อะมอ มานี่ มานี่ มาพี่ มาพี่ ให้เบิ่งนะ ไปแล้วพี่น้อง มีรูปหัวใจอยู่หน้าผากพร้อมพี่น้อง เอา คือดีแท้ ใส่ละเจ้าของเพิ่น งัวน้อยเจ้าคือมีรูปหัวใจอยู่หน้าผากนี่ อ๋อ คือเป็นตาแพงแต่เบิ่ง จอดรถเบิ่งก่อนพี่น้อง ให้เบิ่งแหน่เด้อ มันคือมีรูปหัวใจอยู่เทิงหน้าผากมัน ใส่ล่ะ จับได้บ่นี่ เอาคือดีแต่พี่น้อง งัวน้อยมีรูปหัวใจอยู่บนหน้าผาก อะมอ อ่านแม่นอีหลี มีรูปหัวใจพี่น้องเอ้ย อะมอ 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 นั่นเห็นบ่ สีขาวๆอยู่กลางหน้าผากเลยพี่น้อง รูปหัวใจ โอ้ย งามขนาด ว้าว อะมอ มอ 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 มีรูปหัวใจด้วย ชื่อว่าจังไหนนี่ จับได้บ่นี่ เบิ่งดู ฮะ อะมอ อะมอ โอ้ ตื่น ไปแล้ว ตื่น ตื่น เอา กินหญ้าซะลูก งัวน้อยมีรูปหัวใจอยู่เทิงหน้าผากพี่น้องนี่ ว้าว สวยงามมากเลย งัวอะไรเนี่ย มีรูปหัวใจอยู่บนหน้าผากด้วย อะมอ เอา คือดีแท้ ที่แรกว่ามันเอาสีทาเอา บ่แม่นพี่น้อง มันเป็นรูปขนของเพิ่นเลยนะครับ มีรูปหัวใจอยู่บนหน้าผากด้วย บ๊ายบาย ไปแล้ว บ๊ายบาย <laughs> ตกใจ อ่ะ งัวน้อย นี่